Gap ที่ยังไม่รู้อีกเยอะมากเลยนะครับ ในเรื่องของการ healing นะครับ ก็ที่ผมจะพูดในวันนี้ก็จะเน้นไปที่เรื่องของ healing process นะครับ แล้วก็แผนในการที่จะทำให้การ healing process เนี่ยมันดีที่สุดที่ทำได้ในตอนนี้นะครับ ก็ความสำคัญของตัว healing เนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ยก็ยังพบว่ามี rate ของ graft failure เนี่ยประมาณ report ที่มากที่สุดก็ยังถึงที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะงั้นการที่ graft healing เนี่ยที่ยังไม่ดีพอเนี่ยก็เป็นสาเหตุปัจจัยหนึ่งอันดับต้นๆนะครับ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ ACL reconstruction ของเราเนี่ยมัน fail นะครับ ก็เรามารีวิวเรื่องการ healing process กันก่อนนะครับ การ healing process ของ ACL เนี่ยใช้หลักการของ functional adaptation ของ soft tissue นะครับ ก็คือหลักการที่ตัว tendon graft นะครับเข้าไปแล้วมันก็ปรับตัวกับ environment ใหม่ๆทำให้มันปรับตัวทำหน้าที่กลายร่างกลายเป็น ligament นะครับ ซึ่งเราก็มีเทอมที่เรียกว่า ligamentization นะครับ โดย process ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีตำแหน่งเกิดขึ้น สอง ที่นะครับ ก็คือตรงบริเวณของตัวตัว mid substance หรือตัวตัว graft ที่อยู่ในจอยนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วน graft ที่ไป fix กับตัว bone นะครับ ก็จะมี สองตำแหน่ง โดยกระบวนการเกิดก็จะแบ่งเป็น phase หลักๆ สาม phase นะครับ phase แรกนะครับก็คือเป็น early healing phase เป็น phase ที่เกิดขึ้นแรกสุดนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดในช่วงหนึ่งสี่สัปดาห์แรกนะครับของการผ่าตัดนะครับ โดยกระบวนการที่เกิดขึ้นหลักๆ ก็คือการที่ graft เนี่ยมันเริ่มที่จะ necrosis ไปทำให้เกิดการหลั่งสารไซโตไคน์ต่างๆ ออกมา แล้วก็ไปกระตุ้นให้ตัว host เนี่ย host immunity cell เนี่ยออกมาสะสมที่บริเวณ graft นะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการถัดไป ความสำคัญของใน phase นี้ก็คือตัว strength ของตัว graft เนี่ยจะยังคงดีอยู่ ยังยังคงไม่เสียไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ weak ที่สุดของ stage นี้ก็คือจุดบริเวณของ fixation point ก็คือตรงบริเวณ bone tunnel นะครับ เพราะฉะนั้นตัวการ fixation ที่ bone tunnel ก็มีความสำคัญใน phase นี้นะครับ ต่อไปเข้า phase phase ที่ สอง ก็คือในช่วงเดือนที่ สอง ถึงเดือนที่ สาม ประมาณ สิบสอง สัปดาห์ phase นี้เป็น phase ที่เซลล์ immune cell ที่เข้ามาสะสมบริเวณ graft เนี่ยเริ่มมีการสะสมเซลล์มากขึ้น มีการสร้างเส้นเลือดใหม่เข้ามาในกระบวนการของ revascularization กับตัว recellularization แล้วก็กลายเป็น remodeling นะครับ ใน phase นี้เนี่ยความสำคัญก็คือตัว graft เองเนี่ยจะเริ่มมีปฏิกิริยาเยอะที่สุดนะครับทำให้ความแข็งแรงของ graft ใน phase นี้เนี่ยจะลดลงมากที่สุดนะครับในช่วงเวลา phase นี้เนี่ยก็พบว่าความสำคัญก็คือในช่วงประมาณเดือนที่ สอง ประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์เนี่ยเป็น phase ที่ตัวบริเวณ mid substance graft เนี่ยมีความ weak ที่สุดนะครับ สุดท้ายเมื่อหลังผ่านไปที่จากตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์เป็นต้นไปก็จะเข้าสู่ phase สุดท้ายคือ phase maturation phase ก็คือการที่เซลล์ที่เข้ามาสะสมที่บริเวณ graft เนี่ยมันพยายามปรับตัว adaptation กลายเป็นตัว ligament นะครับ ซึ่ง phase นี้เนี่ยใช้เวลายาวนานนะครับ จากโดยที่รีวิวมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยใน human research เนี่ยยังไม่มีใครกำหนด cut off point ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย phase นี้มันจบที่กี่ปีนะครับแล้วใน report ก็คือยังพบว่าในปัจจุบันที่นานที่สุดที่ สิบ ปีเนี่ยก็ยังพบว่าตัว graft ที่เอามาเอา biopsy เนี่ยก็ยังไม่ได้มีหน้าตาเหมือนตัว native ACL อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมี gap ของการของเรื่องของ bone healing phase ไอ้เรื่องของ healing phase อีกค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้จะมาแตะในเรื่องของ internal ตัว intragraft ตรง tunnel นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าชนิดของ graft type เนี่ยมีผลโดยตรงที่สุดนะครับ ก็คือในกรณีที่เป็น bone to bone กับ tendon to bone ที่อยู่ในตัว bone tunnel เนี่ยนะครับ มันมีผลโดยตรงที่สุดในเรื่องของระยะเวลาที่เกิดการ incorporation นะครับ ในการศึกษาเนี่ยก็พบว่าตัวถ้าเป็นตัว bone to bone เนี่ยจะมี strength ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ และจะขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงที่สุดในช่วงประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ ในขณะที่ตัว bone ไอตัว tendon to bone เนี่ยถ้าผ่านไปที่ สิบสอง สัปดาห์เนี่ยพบว่า strength เนี่ยมันเทียบเท่าที่จะเป็น bone to bone แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจากระยะเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยก็จะเริ่มมีการศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับ healing process ใน human มากขึ้นนะครับ ในช่วงที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะ based on preclinical study คือใน animal นะครับ หลังจากที่มี human study มากขึ้นเนี่ยพบว่ามีสิ่งที่เราค้นพบขึ้นมาก็คือจากตารางที่เห็นจะเห็นว่าตัว phase ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่ จะ vary มากในเรื่องของ
Recording in progress.
timeline นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยถ้าในอ้างอิงจาก study ในปัจจุบันใน human เนี่ยพบว่ามีจุดที่ต้องพิจารณาอีก สาม จุดก็คือ หนึ่ง คือเรื่องของ duration ในแต่ละ phase ถ้าเป็น human เนี่ยพบว่าในแต่ละ phase ใช้เวลายาวนานกว่าปกติกว่าที่เราพบในในใน preclinical study นะครับ การที่ สอง ก็คือเรื่องของ graft strength ที่มันเสียไปในช่วงที่เกิด remodeling ใน animal study เนี่ยพบว่า strength ที่มันเสียไปเนี่ยมันเสียไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตัว graft strength แต่ใน human study เนี่ยพบว่าตัว graft strength ที่มันลดลงในช่วง remodeling phase เนี่ยมันไม่ได้เสียไปเยอะขนาดนั้น แสดงว่ามันมีความแข็งแรงพอที่จะทำให้เกิดการ rehab ได้เร็วกว่าความรู้เดิมที่เราใช้จาก preclinical study นะครับ โอเค ต่อไปเราจะเข้ามาที่เรื่องของ strategy นะครับ ว่าเราจะวางแผนยังไงนะครับ ผมก็จะอ้างอิงตาม factor ที่มีหลักฐานนะครับ ว่ามันมีผลโดยตรงกับเรื่องของ graft healing นะครับ อันแรกในเรื่องของ patient factor นะครับ ก็จะขอพูดในเรื่องของ nutrition กับ smoking เพราะว่ามันตอนนี้มันมี evidence ที่ที่สามารถบอกได้โดยตรงเกี่ยวกับ graft healing นะครับ ในเรื่อง nutrition เนี่ยเรารู้น่าจะทราบอยู่ว่าโปรตีนเนี่ยมีส่วนสำคัญในเรื่องของกระบวนการ healing นะครับ แต่ว่ามันมี paper ที่รีวิวมาแล้วสามารถพิสูจน์ได้โดยตรงว่าคนไข้ที่ได้รับโปรตีน supplement เนี่ย มีสามารถตรวจพบว่ามันมีการที่ ACL graft เนี่ยมัน maturation ได้ดีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับโปรตีน supplement นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีผลโดยอ้อมก็คือโปรตีนเนี่ยทำให้ตัว muscle มันไม่ weak แล้วก็ improve การ recovery เพราะฉะนั้นก็จะมีผลโดยอ้อมด้วยว่าถ้า muscle ของเข่ามันดีก็จะทำให้ environment ของเข่ามันดีทำให้ graft มันไม่ fail นะครับ เพราะฉะนั้นโปรตีน supplement เนี่ยมี evidence support เยอะนะครับว่าสามารถช่วยในการ healing ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามเรายังไม่รู้ว่าโปรตีน supplement แบบไหนหรือโดสแบบไหนที่เหมาะสมนะครับสำหรับเรื่องของวิตามิน C และ E ที่เราเชื่อว่ามันช่วยในเรื่องของลด inflammation แล้วก็เพิ่ม collagen synthesis นะครับ แต่การศึกษาดันพบตรงข้ามครับว่ามันทำให้เกิดการกระตุ้นการ inflammation ในช่วง early phase มากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะงั้นมีความสงสัยว่ามันอาจจะทำให้เกิดผลด้านลบมากกว่าด้านบวกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้สนับสนุนให้ใช้เรื่องของวิตามินนะครับสำหรับ smoking เนี่ยมี study ที่ support ในเรื่องของ graft healing จากตัว preclinical study นะครับพบว่าในกลุ่มที่มี smoke เนี่ยจะมีเซลล์ที่มามาสะสมใน graft เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยน้อยกว่าปกติ แล้วก็ตัว gene expression ที่จะนำไปสู่การเกิดคอลลาเจนเนี่ยก็น้อยกว่าปกตินะครับ รวมถึง clinical study ก็พบว่ากลุ่มที่มี smoking เนี่ยทำให้ outcome เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ต่อไปในเรื่องของ surgical factor ใน part ของ graft selection fixation method แล้วก็ tunnel positioning ผมอาจจะขอข้ามไปได้เร็วๆ เพราะว่าท่าน speaker ท่านก่อนได้พูดไปสะสมหมดแล้วนะครับ ก็สำคัญก็คือ graft choice แล้วก็ fixation technique แล้วก็ position เนี่ยมีผลโดยตรงกับ graft healing แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของ strength นะครับ ก็จะขอแตะตรงนี้ครับว่ามีเทคนิคที่เขา propose ก็คือการ minimal demise bench นะครับ ร่วมกับทำ remnant preserve เนี่ยพบว่าการที่เรา preserve กลุ่มพวกนี้จะทำให้เกิดการ remodeling ได้เร็วกว่านะครับ แต่ยังไงก็ตามใน clinical outcome เนี่ยยังพบว่าไม่ได้แตกต่างกับกลุ่มที่ทำเป็น ACL ปกตินะครับ ในกลุ่ม biologic factor ก็จะมีในเรื่องของ inflammatory response ของตัว host กับเรื่องของการที่จะใช้ biologic augmentation นะครับ ในกลุ่มที่แผนที่เราจะช่วยในเรื่องของ immune response ของตัว host เนี่ยก็คือพบว่าเราไม่อยากให้มันเกิด inflammation process นานนะครับ ใน phase แรกเนี่ย early healing phase เนี่ยเราอยากให้มันเกิดน้อยที่สุดและสั้นที่สุด เพราะฉะนั้นการช่วยให้กระบวนการ inflammation ในช่วงแรกเกิดน้อยที่สุดเนี่ยก็จะให้ผลดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของ augmentation ก็จะมีการ propose เรื่องของทำ periosteum periosteum flap augment นะครับ แต่ไงก็ตามในเทคนิคในการทำ periosteum flap เนี่ยยังมีความหลากหลายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเอง clinical outcome ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอย่างมีนัยสำคัญนะครับสำหรับการใช้ biologic augment อื่นๆเลยผมรวมอยู่ในสไลด์เดียวในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มี evidence ที่ strong พอที่จะระบุให้เราใช้ได้นะครับสำหรับเรื่อง rehab อันสุดท้ายนะครับจริงๆ rehab factor เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่ามันเป็น factor ของ healing แต่ว่าจริงๆ มันเกี่ยวข้องกันว่าความเข้าใจในเรื่องของ healing process เนี่ยมันทำให้เรา จัดโปรแกรม rehab เนี่ยได้ไม่เหมาะสมนะครับ ทั้งมีในเรื่องของกลุ่มที่ protect มากเกินไปกับกลุ่มที่ aggressive มากเกินไป รวมไปถึงการ criteria base ที่เราตัดสินใจว่า healing อันนี้มันประสบความสำเร็จแล้วหรือยังจาก time base กับ functional test base นะครับ โดยสรุปก็คือหลังจากที่เราเข้าใจเรื่องของ process ของ healing แล้วเนี่ยเราก็รู้ว่า in ช่วง inflammation inflammatory process ในช่วงแรกเราอยากให้เกิดน้อยที่สุดนะครับ และ key ที่จะต้องในการ rehab เนี่ยเราอยากจะได้ให้ตัว knee kinematic เนี่ยกลับมาได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะ protect graft นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ criteria base ที่จะ return to sport ของคนไข้เนี่ยเราก็ควรจะที่จะใช้ผสมกันระหว่าง time base คือดู timeline ของการเกิด healing ร่วมกับ clinical adaptation ของคนไข้ผสมผสานกันนะครับ สุดท้ายเรื่องของการ assess graft ว่า graft ตัวนี้ healing ดีหรือยังในปัจจุบันเนี่ยมี เอ็ม อาร์ ไอ study ที่ศึกษาค่อนข้างเยอะว่ามันสามารถที่จะบอกได้ว่า graft มัน heal ดีหรือเปล่าแต่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากความหลากหลายทางเทคนิคของ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยยังไม่มีตัว standard ของ เอ็ม อาร์ ไอ ที่จะบอกได้ว่า graft ตัวนี้มัน healing ดีหรือยังนะครับ ในปัจจุบันยังคงใช้เป็นเรื่องของ functional test assessment เป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ take home message นะครับสุดท้ายสุดท้ายอยากจะเน้นเรื่องของการแก้ตัว factor ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ เพื่อจะนำไปสู่แผนที่ดีที่สุดที่จะ healing มันเกิดได้ดีที่สุดขอบคุณครับ